ตอนเป่าฟองสบู่กับทิมเมอร์เย้วู้ฮู้
มากมีแฟมิลี่เย้
สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆทุกคน วันนี้น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์มาเล่นเป่าฟองสบู่กัน ดูสิน้องทิมเมอร์กำลังเป่าใหญ่เลย ตอนแรกนะครับ ฟองสบู่ก็มีแค่อันเดียว แต่ทีนี้
เริ่มมีสองอันแล้วค่ะ
ใช่ เพราะว่าตอนแรกแย่งกันใช่ไหมพ่อก็เลยต้องเอาอันเก่าเนี่ยไปใส่ฟองสบู่ให้ใหม่ของทิมเมอร์นั่นเอง ทิมเมอร์ก็เป่าใหญ่เลยแต่เป่าไม่ออกเพราะลมน้อยมาก แต่ดูของ Tammy สิเล่นเป็นแล้วนี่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 เกิดเป็นฟองแล้วเห็นไหมปูฟองเพียบเลยดู Tammy สิ ทิมเมอร์จะทำได้ไหมเนี่ยดูสิดูทิมเมอร์ก็ไม่ได้ของเจอ่ะทิมเมอร์ลองเป่าของตัวเองดูสิครับว่า
กำลังผ่านได้ค่ะ
ฟองสบู่ออกไหมดูสิ ทิมเมอร์เป่าใหญ่เลยดูสิ
ไม่ต้องชิดปาก
ออกไหมออกไหมออกไหมโอ้โหไม่ออกสักลูกหนึ่งดูสินี่ของ Tammy แค่สลัดก็ออกแล้วดูสิฟองสบู่เพียบเลย โอ้โห ดูสิฟองสบู่เพียบไปหมดเลยอ่ะดูสิ โอ้วิ่งไล่จับฟองสบู่กัน สนุกไปเลย Tammy ชอบไหม
ชอบกิจกรรมวันเนี้ย
ดูสิ Tammy มาทำอะไรเนี่ย
แต่พ่อไม่ปิดประตูเล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยปิดนี่ Tammy ทำอะไรเหรอเนี่ย อ๋อ Tammy จะมาสลัดสลัดต่อโอ้โหดูสิ ฟองสบู่เพียบเลย
ทิมเมอร์
ทิมเมอร์ทำอะไรอยู่นะทิมเมอร์วิ่งเล่นจับฟองสบู่ ของเจเจ
อะไรของทิมเมอร์เนี่ย
ดูเจเจทำทีดูเจเจทำจะเยอะไหมดูสิ อันนี้จะเยอะไหมเป่าปู ปู ทำไมไม่เยอะเลยอ่ะเนื้อออกมาแล้วมาแล้ว ออกมาแล้วนี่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 โอ้อยู่ปลายอยู่ปลายปลายเอ้ย เมื่อจับได้ไปเออเมื่อจับได้ลูกหนึ่งดูสิ โอ้เมื่อจับฟองสบู่ได้ลูกหนึ่งทำไงอ่ะจะใส่เหรออ้าวหายไปแล้ว
เมื่อใส่
นี่เอาใหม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 ่
เป่าหนึ่งลูก
นี่เมื่อเป่าบ้างแล้วหนึ่งลูก
ขนาดหนูอนุบาลสองยังอันใหม่เลย
เป่าใหม่เร็ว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 เป่าอีกเป่าอีกโอ้เจ๊ฟองสบู่เพียบเลยดูสิดูสิดูสิ ดูสิโอ้โหจับได้ด้วยดูสิ โอ้ยจับได้ด้วยดูสิ
ใส่ลุงด้วย
เป็นลูกลุงเลยอ่ะดูสิ
มีลุงด้วย
ครับ ดูสิฟองสบู่เจ๊จับฟองสบู่ได้ด้วยเห็นไหม ครับ
เฮ้ยมันไปแล้วไปไหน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  ไปแล้วเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ทิมเมอร์ทำอะไรอ่ะ เดียวเองอ่ะ ดูดิเจ๊ทำ ไหนดูสิ ดูโจ้สิ
เฮ้ย น้ำเปียกเลย
เปียกเลยอะ
No, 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 no.
ไม่เห็นออกสักลูกหนึ่ง นี่โอ้โหดูสิโจ้เต็มเลยดูสิโจ้ทำ
ของหนูหนูเป้า
เพียบเลยดูสิ
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ